หล่อทั้งบ้าน น้องชาย เยซองSuper Junior กำลังถูกชาวเน็ตสนใจอย่างมาก เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ในการออกรายการ Fantastic Family ดี เอ็น เอ Single ทางสถานี เอส บี เอส ผู้เข้าแข่งขันที่เปิดเผยว่าพี่ชายของเขาเป็น นิวยอร์กไทม์ซิงเกิล ได้ปรากฏตัวและแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ร้องของเขา ในวันนี้ผู้เข้าแข่งขันร้องเพลง Don't Say It's Goodbye ของอีซึงชอน โดยระบุว่าพี่ชายของเขาซ้อมเพลงนี้นับครั้งไม่ถ้วนในช่วงที่เขาเป็นเด็กฝึกหัด หลังจากชมการแสดงของผู้เข้าแข่งขัน ผู้ร่วมอภิปรายสงสัยว่าพี่ชายของเขาเป็นไอดอลเคป๊อปและตั้งชื่อกลุ่มไอดอล เช่น Super Junior และ EXO ในที่สุดพี่ชายของผู้เข้าแข่งขันก็ถูกเปิดเผยว่าเป็นเซยองSuper Junior หลังจากได้เข้าร่วมกับน้องชายของเขาบนเวที เยซองทักทายผู้ชมด้วยชุดสูทสีม่วงที่ดูหรูหราซึ่งเน้นออร่าเหมือนไอดอลของเขา